สวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมาปักหมุดจุดช็อปโดยเฉพาะสาย gadget บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ
ถ้าจะพูดถึงพิกัดช้อปปิ้งของโอซาก้าเชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึงนัมบะค่ะ ย่านนี้ถือเป็นพิกัดสุดฮอตยอดฮิตที่ใครมาเที่ยวโอซาก้าแล้วต้องแวะ ภาพจำที่ทุกคนคุ้นตาเลยก็คือป้ายกูลิโกะที่ใครมาถึงแล้วเนี่ยต้องแวะมาเช็คอินกัน ไม่ว่าจะเป็นวิวในช่วงกลางวัน หรือวิวในช่วงเวลากลางคืนจุดนี้ก็คือสวยมากๆเลยค่ะ และบริเวณรอบๆ ก็ยังมีจุดช้อปปิ้งที่สองข้างทางรายล้อมไปด้วยร้านค้าคาเฟ่ต่างๆ ซึ่งเป็นทางยาวต่อเนื่องกันไป ตั้งแต่เอบิสึบาชิสุจิไปจนถึงชินไซบาชิสุจิ เดินช็อปกันได้แบบสนุกสุดๆเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าใครมีเวลาน้อยแล้วอยากช้อปปิ้งสาวแซบขอแนะนำพิกัดช็อปที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักกัน ที่นี่ก็คือห้าง EDION NambaOsaka ซึ่งเป็นสาขาหลักและใหญ่ที่สุด ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2002 ปัจจุบันมีกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศญี่ปุ่นค่ะ EDION ถือเป็นสวรรค์ของนักช็อปสาย gadget game เครื่องใช้ไฟฟ้าของกระจุกกระจิก อุปกรณ์ต่างๆ และรวมถึงขนม เครื่องดื่ม ยา ของใช้ประจำวัน ของฝาก ของที่ระลึก สาขานี้มีด้วยกันทั้งหมด 9 ชั้นนะคะ มีจุดรับฝากกระเป๋าเดินทางด้วยสะดวกมากๆเลย ใครมีสัมภาระก็ไม่ต้องเดินหาตู้ล็อกเกอร์ฝากกระเป๋า สามารถเดินเข้ามาฝากของที่นี่ได้ ห้างเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวสามารถทำ tax free ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญวันนี้เรามีคูปองส่วนลดมาแจกด้วยนะ เพื่อนๆอย่าลืม save คูปองส่วนลดไปใช้กันด้วยนะคะ วันนี้พร้อมแจกมากๆเลย
ห้างนี้นะเพื่อนๆหลายคนในไทยอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ แต่สาวแซ่บจะบอกว่าของข้างในเนี่ย item เพียบเลย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามสาวแซ่บไปช็อปกันต่อที่ EDION Namba กันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะสาวแซ่บก็อยู่บริเวณชั้น1นะคะของห้าง EDION Namba นะ ซึ่งโซนเนี้ยถูกใจสายช็อปแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นโซนที่ขายดีสำหรับนักท่องเที่ยวนะ ไม่ได้มีแค่ gadget เห็นไหมบอกแล้วว่า item เพียบเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็น item ที่เขาคิดมาแล้วว่านักท่องเที่ยวชื่นชอบนะคะ ก็เป็นพวกอุปกรณ์เนี่ยค่ะ เป็นสายชาร์จต่างๆ อันนี้ดีนะ เป็นพวงกุญแจด้วย แล้วก็มีเป็นพวกของกระจุกกระจิกนะคะ มีเสื้อของฝากพิมพ์ลายโอซาก้ามาโอซาก้าแล้วแบบเราอยากจะซื้ออะไรที่มันแบบว่า unique มีความญี่ปุ่นก็คือตรงโซนนี้เลยค่ะ มีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกเยอะแยะมากมาย พวงกุญแจก็มีเด้อ นี่เขาจะเขียนว่าโอมิยาเกะนะคะ ในภาษาญี่ปุ่น ภาษาไทยก็คือเป็นของฝากของที่ระลึกค่ะ แล้วก็มีพวกตัวติดต่างๆนะ ที่เป็น magnet มีกระเป๋าด้วย โอ้ อันนี้แบบสาย traditional คงชื่นชอบ สาวแซ่บไม่คิดว่าจะมีขายที่ EDION นะเนี่ย นี่นะคะ มีเพียบเลยทุกคน ใครชอบอะไรก็มาเลือกซื้อกันได้เด้อ เพิ่งรู้ว่าโซนขนมที่นี่เขาก็แน่นเหมือนกันนะคะเนี่ย มีหลากหลายยี่ห้อนะ คิทแคทก็มีนะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บจะพาเพื่อนๆไปดูโซนหนึ่งฮอตฮิตมาก โซนนั้นก็คือชาเขียวค่ะ อันนี้เป็นเซตชาเซนนะคะ สายชาเขียวต้องถูกใจสิ่งนี้นะคะ เขาก็จะมีชาเซนมาพร้อมชาวังค่ะ ขายแบบเซตเลย ดีงามสุดๆ ส่วนนี้น้องแมวกวักค่ะ โซนราเมงก็มีนะคะ นี้ก็คือรวมราเมงยอดฮิตนะ โอ้ มีเพียบเลยอ่ะทุกคน มุมนี้เชื่อว่าถูกใจสายนักท่องเที่ยวแน่นอนนะคะ นี้ก็คือเป็นหัวปลั๊กนะคะสำหรับแปลง เวลาเรานำเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไปที่ตามต่างประเทศต่างๆนะคะ เราก็จะต้องมีเจ้าหัวตัวนี้ด้วยนะ บางทีเครื่องใช้ไฟฟ้าเราอะเป็นหัวกลม แต่ว่าเต้ารับนะมันเป็นหัวแบนอย่างอันนี้นะคะ อันนี้ก็สำหรับประเทศญี่ปุ่น นี่ เราก็เสียบอันนี้ไป แล้วก็ตรงนี้ประเทศญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบแบนนะ ก็เสียบเต้ารับได้เลย ก็จะมีหลากหลาย type นะคะ เนี่ยเพื่อนๆมาดูได้ บางอันมันก็แบบใช้ international ได้นะคะ ถ้าใครเดินทางบ่อยๆ แนะนำว่าควรต้องมีค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นพวกถุงสุญญากาศเนาะเผื่อใครซื้อของเยอะๆใช่ไหมเราก็มาซื้อตรงนี้ได้ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าที่ไว้ซ่อนนะคะ ซ่อนเงินซ่อนบัตรต่างๆ ซ่อนพาสปอร์ตซึ่งอันนี้ดีมาก รวมถึงที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋าด้วยนะคะ ที่นี่ก็มีเด้อ คนหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเป็น Official Store ของ Osaka Expo 2025 นะคะ ไอเทมน่ารักน่ารักน้องเมียคุเมียคุนะคะ ถ้าอยากได้ต้องมาซื้อที่นี่นะคะ โตเกียวไม่มีจ้า อันนี้เป็นพวงกุญแจที่เมียคุไป collab กับซาริโอค่ะ เพิ่งรู้ว่าเมียคุเขาก็มีมาสก์นะคะ มี face mask มี gift accessory ต่างๆ มีพวงกุญแจตะมุตะมิอะไรอย่างนี้ อุ้ยและนี่น่ารักมากเลย เป็นพัดลมทุกคน ยิ่งช่วงหน้าร้อนนะคะ อยู่เมืองไทยเราก็ใช้ได้นะ อันนี้น่ารัก อันนี้ชาร์จไฟได้นะคะ ใช้ USB เนาะ มี3สีค่ะ มีขาวแดงแล้วก็น้ำเงิน น่ารักเลย หรือใครอยากได้น้องเมียกุกลับไปก็ได้นะ อันนี้เป็นโปชาโกะกับเมียกุค่ะ แค่ชั้นหนึ่งนี้ก็ไม่ต้อง move ไปไหนแล้วค่ะทุกคนของแน่นมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง item นะคะที่ขายดียอดฮิตนะ Anker เขาก็เป็นบริษัทที่ขายพวกสายชาร์จ แบตเตอรี่สำรองนะคะ พวก dock ต่างๆ ก็จะมีหลากหลาย item นะ จะบอกว่าสาขานี้แบบของแน่นมาก สาวแซบก็ใช้อยู่เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆลืมเอาพวกสายชาร์จมาหรืออยากจะได้แบตสำรองนะคะ ดีๆ ก็แวะมาดูได้ มีเพียบเลยทุกคน ในส่วนของชั้น 2 นะคะ ก็จะมี item ที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์บอร์ด MacBook โทรศัพท์มือถือต่างๆนะคะ รวมถึงกล้องนะคะ เพื่อนๆหลายคนเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็ชอบมาซื้อกล้องนะคะ วันนี้สาวแซบก็มาอัปเดตปักหมุดจุดช็อปให้เพื่อนๆนะคะ ที่ห้าง EDION เนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อให้เราได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Nikon นะคะ Nikon ก็มีที่นี่เด้อ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามาช็อปที่นี่เนี่ยก็สามารถใช้พาสปอร์ตนะคะทำ tax free ได้ และนอกจากนี้ยังมีคูปองส่วนลดด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวแซบจะขึ้นเป็นโค้ดให้นะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลย ก่อนใช้ก็สอบถามพนักงานทางร้านนะคะว่าใช้ item อะไรยังไงได้บ้าง เพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ อันนี้ก็สอบถามก่อนการใช้งานค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ต่างๆ เผื่อใครลืมไม้เซลฟี่นะคะ หรือว่าขาตั้งกล้องนะ เราก็สามารถมาแวะซื้อแวะช็อปได้สะดวกมาก แล้วก็มีให้เลือกหลาย item เลยอ่ะทุกคน ของเยอะมากจริงๆ พวก accessory นี่เขาก็แน่นเหมือนกันนะคะ กระเป๋าใส่กล้องน่ารัก มีพวกไฟต่างๆด้วยนะ ดูดี อันนี้ในส่วนของกล้อง Insta 360 นะคะ เห็นเพื่อนๆชอบถามมาว่าที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงมีขายไหม มีนะคะ EDION มีครบเลย มีหลากหลายรุ่นให้เราเลือกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมยอดฮิตนะคะของ DJI นะ รุ่นยอดฮิต Pocket 3 นะคะ ก็มีให้เลือกตรงนี้ด้วย ส่วนใครที่เป็นสาวกค่าย GoPro นะ ก็มาส่องได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโซน item ของ GoPro มีครบจริงๆทุกคน รวมถึง Accessory ของ GoPro ด้วยนะคะ โซนโดรนก็มีนะคะทุกคน เผื่อใครจะมาช็อปโดรนนะคะ มีหลากหลาย item หลากหลายตัวเลย สาวแซบลืมบอกไปนะคะ พนักงานที่ EDION เนี่ยเขามีหลายท่านนะที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาเกาหลีได้นะคะ เราไม่เข้าใจอะไรตรงไหน เราก็สามารถแบบสอบถามพนักงานได้เลย อีกหนึ่งโซนยอดฮิตนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโซนกล้องโพลารอยด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instax Mini Replay นะคะ หรือเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ อันนี้ Fujifilm นะคะ อันนี้รุ่นนี้ขายดีมากทุกคน Fujifilm นี่เขาทำเป็น โพลารอยด์นะ น่ารัก เพื่อนๆแวะมาดูกันได้นะคะ มีรุ่นให้เราเลือกเพียบเลย อันนี้เป็นเครื่องปริ้นนะคะ item นี้ฮิตมากนะคะ เขาเป็น toy camera นะทุกคน ไซส์จิ๋วๆ น่ารักน่ารักนะ ก็ถ่ายภาพได้ ถ่ายวิดีโอได้นะคะ ก็มีหลากหลายดีไซน์ หลากหลาย character เป็น item ที่แบบขายดีมากๆค่ะ โซนนี้เป็นโซนของ Sony นะคะ แล้วก็มี Kids Digital Camera ด้วยนะ น่ารักตะมูตะมีมากเลย นี่นะคะ สายช่างภาพ ใครลืมอุปกรณ์อะไรใดๆ วิ่งเข้า EDION ค่ะ มีครบทุกสิ่ง รวมถึงอุปกรณ์ล้างทำความสะอาดเลนส์นะคะ เราสามารถทำเองได้เนี่ย ซื้อเป็นเซตๆแบบนี้นะ ใช้งานง่ายดีงามสะดวกสุดๆค่ะ item นี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวสาวแซ่บขอแนะนำเลยเป็น item ที่ดีมากๆ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะสื่อสารไม่รู้เรื่อง นี่นะคะ เขามีหลากหลายภาษาทั่วโลกนะ ที่สำคัญมีภาษาไทยด้วย เดี๋ยวเรามาลองกัน สวัสดีค่ะ
こんにちは。
เห็นไหม
単語を調べたり、発音練習もできます。
กินข้าวแล้วหรือยังคะ
もう食べましたか？
แปลตรงอยู่นะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ
皆様お元気でお過ごしのことと思います。
ขอบคุณค่ะ
ありがとう。
ถือว่าใช้ได้เลยดีทีเดียวนะคะ เผื่อว่าใครอยากได้นะ เที่ยวทั่วโลกไม่ต้องกลัว มีเครื่องแปลภาษา ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ก็มาถึงบริเวณชั้น 3 นะคะ ซึ่งชั้น 3 เนี่ยเขาก็จะเป็น item เกี่ยวกับพวกหูฟังทั้งหลายนะคะ headphone ไมโครโฟนเนาะ ก็เราสามารถแบบเดินเข้ามาดูได้นะ มันมีแบบหลากหลายมากเลยอะถ้าใครเป็นสายคอนเทนต์ก็น่าจะชอบตรงนี้ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะคะ เขาก็จะมีพวกหูฟังไร้สายให้เราเลือกเพียบเลย รวมถึง AirPods ด้วยนะ นี่โซน headphone แบบเยอะจริงๆทุกคน ละลานตาไม่สามารถแนะนำได้ภายใน <laughs> 1 คลิปนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากๆ ของมันแน่นจริงนะทุกคนนี่ item ดีเพียบ อันนี้ก็เป็นโซนการ์ด game นะคะ ใครที่เป็นสาวกการ์ด game ทั้งหลายนะคะ ก็แวะมาดูได้ ของแน่นมากเลยทุกคน พอเรามีการ์ด game แล้ว ถ้าเราอยากปล่อยการ์ดนะ มีจุดนั่งเล่นนี่ เขาก็จะมีโซนให้เราเล่นการ์ด game ได้ด้วยนะ นี้นะคะสาวแซบก็มาถึงบริเวณชั้น 4 ของห้าง EDION นะคะ ด้านหลังสาวแซบอันนี้นะ ก็จะเป็นโซน Health and Beauty นะคะ เขาก็จะขายพวก skincare product ต่างๆ ที่ได้รับความนิยมนะคะ ในชั้นนี้เองนะคะ ก็เป็นการรวมไอเทม Health and Beauty เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ อีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกไดร์เป่าผมที่ม้วนผมต่างๆนะคะ นี่อย่างไอเทมตัวนี้นะคะเลฟาทางร้านบอกว่าเพิ่งออกใหม่ล่าสุด แล้วก็ได้รับความนิยมตัวนี้ใช้ได้ทั่วโลกนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Panasonic นะคะ เนี่ยค่ะวิธีการสังเกตนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นสติกเกอร์ที่มันเขียนว่า voltage AC 100 ถึง 240 ถ้าตัวไหนที่มีสติกเกอร์แบบนี้ก็สามารถนำไปใช้ที่ต่างประเทศได้นะคะ อย่างที่สาวแซ่บบอกไปนะคะ สินค้าบางรายการนะ ก็อาจจะไม่ร่วมรายการกับคูปองส่วนลดนะคะอันนี้ให้เพื่อนๆสอบถามพนักงานก่อนการใช้งานนะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีไอเทมอื่นๆ เกี่ยวกับความสวยความงามนะเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่ขัดหน้าเอ่ยที่ล้างหน้านะคะ ตัวผักวิตามินที่นวดหน้าที่กลิ้งหน้า คือมันเยอะมากจริงๆ อยากให้ทุกคนมาดู อ้าวสาวแซ่บก็เพิ่งรู้นะคะว่าตรงนี้ก็มีรวมไอเทมนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ในต่างประเทศได้นะ วิธีการดูก็คือเนี่ยค่ะ เขาจะเขียนว่าไคไกโอเคนะคะ หรือนี่เขาจะเขียนว่า multi voltage นะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าสามารถนำไปใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าไฟที่ญี่ปุ่นจะเป็น 110 ไฟที่เมืองไทยก็จะเป็น 220 นะคะ มันก็ระบบไฟมันต่างกันนิดนึง แต่ถ้าเรามาเจอ corner แบบนี้ อันนี้ก็คือซื้อไปใช้ได้เลย อุ๊ย อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็คือเป็นโซนแบบพวกที่ม้วนผมต่างๆนะคะ พวกโร รวมถึงหวีด้วยนะ มีเยอะมาก ตัวนี้ก็คือเป็นสวรรค์ของคนรักที่หนีบผมนะ อันนี้คือเล็กอีกแล้วทุกคนนี่ เล็กมาก แล้วก็สามารถใช้ไฟได้ทั่วโลก ดีงามอ่ะ มีให้เลือกหลากหลายแบบนะ มีเยอะมากจริงๆ อันนี้นะคะของ Paul and Joe ก็มีเป็นแบบไซส์จิ๋วๆ ลายน่ารักตะมูตะมิ ของคินูโจก็มีค่ะ อันนี้แบบไฮโซหรูหรา มาเจอไอเทมอันนี้ค่ะ น้องเป็นหวีทุกคน เป็นหวีแบบจัดระเบียบผมหน้าม้า อันนี้เป็นหวีไฟฟ้าที่เล็กที่สุดนะคะ คนไว้หน้าม้าควรต้องมี แล้วที่สำคัญคือมันพกพาง่าย สามารถชาร์จไฟได้ แล้วก็ใช้ได้ทั่วโลกเลยค่ะ ใช้ USB-C ในการชาร์จนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยสนุกมาก มีหลากหลาย item ให้เราแบบเลือกเอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้เขาคือที่หนีบทุกคน เป็นที่หนีบตะมุตะมิ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจัดทรง ผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ อย่างผู้หญิงก็ใช้จัดทรงแบบหน้าม้าได้เลย ดีงามอ่ะ ที่สำคัญคือ 1 ฝ่ามือเท่านั้นเอง พกพาง่าย แล้วก็มีให้เลือกหลายสีนะคะ ขาวดำเทาแล้วก็พาสเทล โห สวรรค์มาก ตรงนี้แบบว่าสนุกสุดอ่ะ อุ๊ย มีเล็กกว่านี้อีก แค่นี้เองอ่ะ แบบพกพาสำหรับนักเดินทางแล้วก็ล็อกได้ด้วยนะคะ อันนี้ทุกอย่างก็คือชาร์จผ่าน USB-C นะคะ ดีงาม อันนี้ก็เป็นโซนแปรงสีฟันไฟฟ้านะคะ เผื่อใครกำลังมองหาที่นี่มีวาไรตี้ให้เลือกเยอะมากจริงๆทุกคน เอาใจหนุ่มๆกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โซน Men's Grooming นะคะ ก็มี item โกนหนวดนะ มีให้เลือกเพียบเลย ใครชื่นชอบก็ลองแวะมาดูได้นะคะ หรือจะซื้อไปฝากคนทางบ้านก็ได้นะ มีแบบหลากหลายยี่ห้อด้วย อันนี้คนรีวิวก็ไม่ได้ใช้นะคะ มาถ่ายส่องๆให้ดู ยังไงเพื่อนๆลองมาเลือกดูนะคะ เผื่อจะซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือว่าซื้อใช้เองก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้สาวแซ่บก็มาอยู่ที่บริเวณชั้น 5 นะคะ ซึ่งชั้น 5 เนี่ยเขาก็จะจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเครื่องครัว แต่ว่ามันก็มีบาง item ที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะซื้อกลับไปกันได้นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สายทำขนมสายแคมป์ต้องถูกใจสิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเตาสำหรับทำแพนเค้กแล้วก็ทาโกยากินะคะ ลวดลายน่ารักตะมุตะมิ รวมถึงเตาทำแซนด์วิชด้วยนะ ใครอยากได้ก็แวะมาดูนะคะ ที่นี่ของแน่นจริง มีให้เลือกหลากหลายดีไซน์เลย อันนี้ก็เป็นโซนมีดนะคะ Made in Japan ทุกคน ใครเป็นสายทำครัวนะคะ แวะมาส่องได้ มีเขียงด้วยนะ โห อุปกรณ์ทำครัวแบบเยอะมากจริง แค่กรรไกรก็มีหลากหลายแบบแล้วอะละลานตาสุดๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องครัวนะคะ ของที่ใช้ภายในครัว ใครที่กำลังมองหาเครื่องสไลด์ผักหั่นผักนะคะ สไตล์แม่บ้านญี่ปุ่นมาดูที่นี่ได้ มีให้เลือกเพียบเลย ซื้อได้ตามใจชอบ ที่ปอกผักนะคะ ที่หั่นผักเป็นลวดลายต่างๆ โอ้โห ละลานตามาก มีของตกแต่งชั้นวางการจัดระเบียบในครัวนะ มีเยอะมากจริง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็แวะมาช้อปปิ้งกันได้นะคะ ไม่น่าเชื่อว่า EDION จะมีของครบขนาดนี้ค่ะ
ตอนนี้สาวแซ่บก็แวบมาที่ชั้น 7 ของห้าง EDION Namba Osaka ชั้นนี้เป็นสวรรค์ของคนรักของเล่นและ game ซึ่งได้รวบรวมสินค้าที่ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ของเล่นเพื่อความบันเทิง และของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการเด็ก ที่มีตั้งแต่วัย baby วัยพัฒนาการ วัยเด็กเล็ก วัยเด็กโต และไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโซนอีเวนต์ด้วยนะ ซึ่งจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ช่วงที่สาวแซ่บไปถ่ายคลิปเนี่ยเป็นอีเวนต์ของทาง Capcom ค่ะ เขามาโปรโมท game ตื่นตาตื่นใจมาก เลยแวะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึง ก็ถือว่าทำถึงอยู่นะ
ตอนนี้นะคะสาวแซ่บก็อยู่บริเวณชั้น 8 ของห้าง EDION นะคะ ซึ่งชั้นนี้ว้าวมาก ถ้าใครเป็นสายนาฬิกา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับโซนนาฬิกานะคะ ที่นี่จะบอกว่า Amazing มากทุกคน เพราะว่าเขามีหลากหลายแบรนด์นะ ไม่ว่าจะเป็น Rolex รุ่นที่หายากๆนะ Pepsi Starbucks มีหมดค่ะ แล้วก็ Omega Speedmaster รุ่นที่ทุกคนตามหามาดูได้ที่นี่นะคะ รวมถึง Cartier ก็มีนะ อันนี้สาวแซบยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเท่านั้นนะคะ จริงๆเขามีแบรนด์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Tag Heuer นะคะ มี Oris IWC มีแบรนด์เยอะแยะมากมาย จารนายไม่หมดนะคะ เพื่อนๆต้องมาดูเอง และที่สำคัญคูปองส่วนลดเนี่ยใช้ได้นะ แต่ก่อนใช้เนี่ยเพื่อนๆสอบถามกับทางพนักงานก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบาง item ที่ไม่ร่วมรายการ แล้วก็ป้ายราคา ถ้าในคลิปวิดีโอเนี่ยออกไป มันเป็นราคาตามนี้หรือว่ามีป้ายส่วนลด แต่ถ้าเวลาที่เพื่อนๆมาซื้อจริงเนี่ยมันอาจจะหมดช่วงระยะเวลานะคะ ซึ่งราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ยังไงอย่าลืมตามสาวแซ่บมาช็อปกันนะคะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อเลย และบริเวณชั้น 8 นะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวบรวมนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถนำไปใช้ในต่างประเทศได้นะ ใครที่ติดใจหม้อหุงข้าวญี่ปุ่นนะ เพื่อนๆสามารถซื้อกลับไปได้นะ เนี่ยเขาก็จะมีเขียน voltage นะคะ ซึ่งใช้ไฟบ้านเราได้ มีให้เลือกเพียบเลยทุกคน เป็น item ที่ขายดีนะคะ โซนนี้นะคะเขาก็รวม item ยอดฮิตนะคะ แล้วก็เป็น item ที่เราสามารถซื้อแล้วก็นำกลับไปใช้ที่เมืองไทยได้นะคะ เพื่อนๆลองแวะมาดูนะ บางคนแบบเวลาน้อยเนาะ ขี้เกียจไปหาแยกตามชั้นนะ ก็ขึ้นมาชั้น 8 จบครบที่เดียวค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นโซนเกี่ยวกับนักเดินทางโดยเฉพาะนะคะ ใครขาดเหลือ item ไหนนะ มาหาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นสายรัดกระเป๋าที่คลุมกระเป๋านะคะอุ๊ยนี่น่ารักมาก นี่เป็นลายแบบภูเขาไฟฟูจิ รู้เลยมาจากญี่ปุ่นทุกคน นอกจากนี้นะคะยังมี item กระเป๋าเดินทางนะคะ เผื่อว่าใครมาช้อปปิ้งนะ แล้วงอกกระเป๋าเดินทางใหม่ อยากจะได้กระเป๋าใบใหม่ หรือว่ากระเป๋าแตกชำรุดนะคะ ก็สามารถขึ้นมาดูได้นะคะที่ EDION มีให้เลือกหลากหลายไซส์นะคะ หลากหลายดีไซน์ แล้วก็หลากหลายยี่ห้อนะคะ เพื่อนๆเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ โอ้มีเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน สาธยายวันเดียวไม่หมดนะนี่ ตอนนี้นะคะสาวแซบก็อยู่บริเวณชั้น 8 นะคะของห้าง EDION Namba นะ โซนนี้เป็นโซนพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชื่นชอบนินจา และอยากมีประสบการณ์เกี่ยวกับนินจานะคะ สาวแซบก็จะชวนเพื่อนๆมาที่ Ninja House ค่ะ ซึ่งด้านในเนี่ยมันมีกิจกรรมให้เราได้ทดลองเป็นนินจา เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามสาวแซบไปเลยค่ะ เย้ Ninja Information Center Osaka ค่ะ ที่โซน Ninja House นะคะ เขาก็จะเปิด 10 โมง แล้วก็ปิด 3 ทุ่มนะคะ วิธีการก็คือเพื่อนๆสามารถมาซื้อ ticket ได้นะ เขาก็จะมี ticket ด้วยถ้าเราแบบจะเล่นกิจกรรมนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Great Value All Inclusive Pack นะคะ ราคาสำหรับผู้ใหญ่ 1,300 เยน เด็ก 800 เยนนะคะ ซึ่งใน 1,300 เยนเนี่ยเขาก็จะรวมกิจกรรม 3 อย่างของนินจานะ แต่ถ้าเรามาซื้อแยกก็จะแพงกว่า อย่างอันนี้ก็คือเป็นบ้านลับนินจา ซื้อแยกก็1,100แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือชูริเคนก็คือแบบปาดาวกระจาย อันนี้ 300 เยนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโยนห่วงนินจานะคะ ซึ่งอันนี้ก็ 300 เยน ถ้าเราซื้อแยกแต่ละอันมันก็ 1,600 ใช่ไหม ซื้อเป็นแพ็ค value คุ้มกว่าสำหรับราคาผู้ใหญ่นะคะ 1,300 เยน แล้วก็เด็ก 800 เยนค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมสนุกกันเลย ตอนนี้นะคะสาวแซบก็มาแปลงโฉมเป็นนินจาเรียบร้อยนะ เราจะเข้าบ้านนินจาใช่ไหมเขาก็จะมีพ็อปให้เราแต่งตัวด้วยนะ เราก็เลือกได้ มีไซส์ด้วยนะ อันนี้เป็นนินจาอ้วนนิดนึง อันนี้ก็มีพี่ผู้ชายมายืนเป็นเพื่อนเป็นรูปนินจานะคะ เดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่เขามาอธิบายแล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นเกมกัน เพราะว่าวันนี้เราจะเล่น 3 ด่านของนินจาค่ะ ตามไปเลย นินนินนินอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจะมาลองกันนะคะชูริเคนโดโจนั่นเองหรือว่า ปาดาวกระจายค่ะ วิธีการปาดาวกระจายนะ ก็คือเราจะต้องจับดาวให้เป็นแบบนี้ เราจะปาแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะมีท่าพิสดารไม่ได้ ก็คือต้องท่านี้อย่างเดียว แล้วก็ใช้ข้อมือนะคะ เขาก็จะมีขีดให้เรายืนเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะใช้เวลา 3 นาทีนะคะ เราสามารถเล่นกันเป็นครอบครัวได้ อันนี้เขาก็ให้เราฝึกนะคะ เดี๋ยวสาวแซบลองนะทุกคน เขาบอกว่าให้ใช้แบบข้อมือแบบจิกอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองดู อันนี้แบบก้าวเป็นแบบไซส์เด็กแล้วนะ เออ นี่ไง คือเหมือนแบบต้องจิกมันอะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ 2 นะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถเล่นด้วยกันกับครอบครัวได้นะคะ เขาจะมีห่วงให้เราทั้งหมด 3 สีนะทุกคน แล้วเราก็มาโยนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ได้ผู้ท้าชิงนะคะ เป็นเพื่อนของเราแถวนี้ชวนมาเล่นด้วย เอาสีอะไรคะ เอาสีเหลืองนะคะ วิธีการก็คือเราจะโยนห่วงกับภาพให้ ลงล็อกเดียวกัน นี่เลือกยากไปเลยนะ <laughs> เขามีด้วยกัน 2 วิธีในการเล่นก็คือโยนห่วงให้ตรงกับภาพ หรือว่าจะโยนให้เป็นบิงโกก็ได้ โอเค งั้นเรา challenge โยนอันกลางสีฟ้าให้ โดโซะค่ะ อันไหนก็ได้ค่ะ กัมบัตเตะกัมบัตเตะ มวยโกมวยโก โอ้ ตาสาวแซบแล้วนะทุกคน อันนี้ไม่เคยหัดโยนด้วยห่วงกลาง ลุ้น ไม่เข้านะครับ ไอ้ห่วงกลางยากอยู่นะเนี่ย เย้ <laughs> หนึ่งอัน เรียบร้อยค่ะ <laughs> ก็สนุกดีนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็มาตามรอยพวกเราได้นะคะ ฝึกเป็นนินจา แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะคะ ก็คือนินจาเฮาส์นะ ซึ่งกิจกรรมนี้สาวแซ่บบอกเลยว่า ไม่สามารถรีวิวได้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ เพื่อนๆต้องมาตามรอยเท่านั้น แต่จะบอกเลยว่ามันสนุกมาก มากันเป็นกลุ่มเล่นกันเป็นกลุ่ม สนุกจริง ช่วยกันหาช่วยกันแบบใช้สมอง ถ้าอยากมาสัมผัสประสบการณ์แบบนินจาญี่ปุ่นนะคะ ก็มาตามรอยกันที่ EDION Namba ชั้น 8 ค่ะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปปักหมุดจุดช็อปที่ห้ามพลาดหากเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่โอซาก้าสาวแซ่บพาเพื่อนๆไปเจาะลึกห้าง EDION Namba ซึ่งเป็นสาขาหลักและใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วเนี่ย EDION ก็มีกว่า 1,000 สาขาทั่วญี่ปุ่นเลยนะ ใครใกล้ที่ไหนก็แวะไปช็อปกันได้เลย และเพื่อนๆอย่าลืม save คูปองส่วนลดไปใช้กันด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะได้รู้จักห้าง EDION กันมากยิ่งขึ้น ไว้โอกาสหน้าถ้าสาวแซ่บมีเวลาว่างอีกจะแวะมาปักหมุดให้เพื่อนๆได้ไปตามรอยกันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ